วันนี้ Gakken Classroom by HIS เก็บภาพบรรยากาศจากกิจกรรม ตะลุยโจทย์คณิตศาสตร์ล่าสมบัติ เมื่อวันเสาร์ที่ สิบหก ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาฝากกันครับ
ศาสตร์ตามล่าหาสมบัติคุณครูเปลี่ยนชื่อให้ทุกคนแล้วว่า ใครอยู่ทีมอะไร
สัมผัสกับวิชาคณิตศาสตร์ในหลากหลายรูปแบบ พบกับเรื่องราวและโจทย์คณิตศาสตร์ที่ไม่ได้มีแค่ตัวเลข
น้องแพรวาน้องภาวีน้องมีนและน้องนิว
ขนมาทั้งขบวนความสนุก
เรา
จากสิ่งที่มักจะเกิดขึ้นรอบตัวน้องๆ
ตอบคำถามคณิตศาสตร์ถูก
ทำให้น้องๆได้ใช้จินตนาการ ได้วิเคราะห์และแก้ไขปัญหาได้อย่างสร้างสรรค์
ครูจะทอยลูกเต๋า เด็กๆเคยเล่นใช่ไหมลูกเหมือนทอยลูกเต๋าแล้วก็เดิน
จากรูปนี้มีมะม่วงอยู่กี่ผล
มีทั้งน้องอนุบาลจนถึงพี่ป หก ช่วยกันแก้โจทย์อย่างสามัคคี ข้อไหนน้องตอบไม่ได้ พี่ก็ช่วย และยังมีโจทย์พิเศษให้ทุกคนทุกระดับชั้นร่วมมือกันแก้อีกด้วย
ได้แปดชิ้น ด้วยการตัดไม่เกินสามครั้ง
ตัดหาตรงกลางหนึ่งครั้งตัด ตรงกลางเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ว่าเป็นแนวนอนก็
จบกิจกรรมกันไปอย่างสนุกสนาน สร้างพื้นฐานทางวิชาการ และทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ ไม่ใช่แค่ในห้องเรียนเท่านั้น แต่ยังสามารถประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของน้องๆ
เอา
ได้อย่างแน่นอน
ห้ามาบวกสี่สิบห้ามาบวกสี่สิบห้านั่นเองบวกกันสามครั้งก็คือสี่สิบห้าคูณสามนะคะ
Gakken Classroom by HIS ให้น้องๆเรียนตามระดับความสามารถของตัวน้องๆเอง
ทีมที่สาม
ไม่ใช่ระดับชั้นที่น้องกำลังศึกษาอยู่ ปลูกฝังทัศนคติการคิดค้น
มุมฉากมีความสูงแปดสิบแปดลูกบาศก์
และลงมือทำจนเข้าใจสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวน้องเอง
เราสามารถตัด
ส่งเสริมให้น้องๆมีความรับผิดชอบมีระเบียบวินัยต่อตัวเอง
ปึ๊บปึ๊บข้างบนและข้างล่างได้เลย นะคะ
และเพื่อนร่วมชั้น
บนกับล่างเราตัดศูนย์ออกได้เลยเนาะเราไม่จำเป็นที่จะต้องเอา
สนใจติดต่อสาขาใกล้บ้าน หรือเข้าชมหน้าเว็บไซต์ เพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยครับ แล้วเจอกันที่ Gakken Classroom นะครับผม บ๊ายบาย
เย้
เขาขอแค่สามเขาได้
หนึ่งสองสามสี่ห้าเย้ ทีมบีเข้าเส้นชัยแล้ว